โอเคก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้ Subscribe เนี่ยก็ฝาก Subscribe ด้วยนะครับ ถ้าใครชอบวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับ ก็ขอให้ทุกคนสนุกกับวิดีโอนี้นะครับ ไปชมกันเลย
โอเคครับ ห้องก็มาเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม หลังจากคลิปที่แล้วนะครับ ที่ผมบอกว่าผมจะมาลองเล่นเป็นเซอร์ในโหมด กิจกรรมนะครับ กิจกรรมสัปดาห์ที่2นะครับ นี่ก็มาเล่นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งเราจะมาเล่นเป็นตัวอะไรดีทุกคน เล่นเป็น นักจิตวิทยานี่แหละมาทุกคน ทุกคนเข้ามาด้วยกันได้เลยเข้ามาเป็นกันเป็นตี้เลยอะแล้วเรามาคนเดียว เนี่ยเราชอบ เล่นนางนะนางจิตวิทยาเนี่ยนางรู้สึกแบบ เหมือนทหารรับจ้างเนาะเหมือนทหารรับจ้างนิดนึง ตอนนี้ก็แบบเจ้ากิจกรรมเนี่ยเหมือนเขาล็อก map เอาไว้นะเป็น map ป่าวงกตเนาะครับ มันก็แบบเล่นแบบนี้ตลอดเลยทุกตาเนาะก็แบบเฮ้ยฉันเล่นไม่เป็นฉันไม่รู้ว่าหลุมอยู่ตรงไหนอะไรอย่างนี้ก็ พยายามฝึกเล่นไปเรื่อยๆนะแบบจะได้คุ้นชินกับมันอะไรอย่างนี้ครับ ตอนนี้ก็นางนอตันยังไม่ได้กดโอเคกดแล้วพูดทักไม่ได้ทักไม่ได้กดสักที โอเคเดี๋ยวเรารอมาตอนที่เกมเริ่มเลยนะครับเอาละครับห้องก็มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสังเกตนะครับว่าเราเนี่ยจะเกิดกัน4คนเลยนะครับคนที่เป็น Survival นะครับซึ่งเริ่มเกมมาเนี่ยเราควรหาสาวน้อยให้เจอก่อนเนาะไม่งั้นเราไม่สามารถที่จะทำอะไรได้เลยเช่นปั่นไฟอะไรอย่างนี้ถอดรหัสนะครับ เราเลยจึงจำเป็นต้องหาสาวน้อยก่อนเนาะแล้ว มาหากันทุกคนก็เดินทั่วแล้วดูเดินมา3คนตรงนี้ <gasps> จะเจอไหมวันนี้ รู้สึกว่าจิตรกรไปอีกฝั่งหนึ่งนะมาเดี๋ยวเรามาหากัน นี่เดี๋ยวเราเดินไปให้ดูนะครับทุกคน เดี๋ยวว่า เราจำได้ว่ามันน่าจะเกิดแถวๆนี้นะมันเกิดอ้าว มีคนเจอแล้ว จิตรกรเจอนะครับทุกคนนี่ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับส่วนคนที่เจอเนี่ยก็จะถูกสาวน้อยสิงนะครับ มันไม่เชิงสิงนะมันจะเป็นแบบ ไปอยู่ด้วยนะครับอะไรประมาณนี้เนาะแล้วก็ช่วยให้คนนั้นปั่นไฟเร็วขึ้น 50% นะครับอันนี้เราก็ไม่ค่อยแน่ใจนะครับถ้าข้อมูลผิดพลาดก็ขออภัยด้วยนะครับ เมื่อเราเจอสาวน้อยแล้วเนี่ยเราก็จะสามารถถอดรหัสได้ตามปกติเลยครับซึ่งหน้าที่เราก็เหมือนเดิมนะครับเป็น Survival ก็ต้องถอดรหัสให้ครบ5เครื่องจึงจะสามารถออกไปได้ซึ่งเราต้องพาเจ้าเด็กน้อยเนี่ยออกไปด้วยซึ่งส่วนฮันเนี่ยก็ต้องกำจัดเซอร์นะครับไม่ให้พาเจ้าเด็กน้อยออกไปนะครับ ส่วนฮันก็นะครับผมมีทริคในการเล่นฮันอยู่นะตอนเล่นฮันนะก็เราต้องกำจัดเซอร์ที่เราเจอเลยนะไม่ต้องไปจำไม่ต้องไปล็อกมงกับจิตรกรนะครับแบบจิตรกรมีหนูน้อยอยู่ด้วยก็ไม่ต้องมาล็อกมันนะครับเจอใครก็ฆ่าก่อนเลยนะครับเพื่อไม่ให้สาวน้อยไปสิงร่างคนอื่นด้วยนะครับทุกคนเพราะว่าตอนที่เราไปเอาจิตรกรอะไรอย่างนี้ใช่ไหมสาวน้อยอ่ะมันก็จะไปสิงร่างคนอื่นอยู่ดีเพราะฉะนั้นเราก็กำจัดไปเลยทีละร่างทีละร่างอะไรอย่างนี้นะครับ ถอดรหัสไปอุ้ยพูดไปพูดมาไฟก็โอ้โห หลายเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับทุกคนเดี๋ยวเราจะทำการ ส่งรหัสให้เพื่อนดูเป็นกำลังใจแบบอะไรนะเป็นกำลังใจในการแบบ ช่วยเพื่อนอะไรอย่างนี้ <laughs> ไม่ให้เพื่อนท้อแต่ตอนนี้เพื่อนยังไม่โดนไล่นะเพื่อนยังไม่โดนไล่ 83% แล้วจิตรกร 71% นะ ก็ไฟก็ใกล้เสร็จแล้วนะครับทุกคน เสร็จแล้วนี่โอเคไปกันเสร็จ2เครื่องแล้วนะตอนนี้ ปึ๊บ เดินไปเดินไปหาไฟต่อไปไฟก็อยู่ตรงนี้เลยนะทุกคน ปึ๊บ ปั่นไป เฮ้ยหลุมอยู่ตรงนี้คือ หลุมคือเราต้องจำจุดเกิดหลุมด้วยนะทุกคนเพราะว่าเล่นแบบเนี้ยเราก็ไม่ค่อยคุ้นชินกับหลุมว่ามันเกิดตรงไหนบ้างเราก็จะตายส่วนใหญ่เพราะตอนนั้นนะรอดคนเดียวเราก็ไม่รู้ว่าจุดเกิดหลุมมันอยู่ตรงไหนก็เลยตายนะทุกคน ก็เกิดตรงนี้นะคะแล้วก็เกิดตรงแม่น้ำตรงไหนสักแห่งสีเหลือง เป็นแม่น้ำนะทุกคนผมตอนนั้นเป็นแม่น้ำ <laughs> เอ้ยทำไมนายไม่มาปั่นไฟ มาปั่นไฟเดี๋ยวนี้เพื่อน โอเคมาปั่นแล้ว คราวนี้เพื่อนน่าจะโดนไล่อยู่นะทุกคน เพื่อนน่าจะโดนไล่อยู่ใช่แหละเดี๋ยวพับไม้แบบนั้น เดี๋ยวส่งเปอร์เซ็นต์ให้เพื่อนเป็นกำลังใจอุ้ย คนขายของเล่นโดน 85% แล้วทุกคน คนไม่ต้องตกใจนะครับว่าทำไมเสียงมันไม่ตรงกับภาพอันนี้เราอัดไมค์นะคือเสียงพูดเรามันหายในเกม <laughs> มาอัดใหม่ อุ้ยไม่มีนึกว่ามีทางออกทางนี้โอเค อ้าวจิตรกรโดนล็อก คอหันก็น่าจะเจอแล้วแหละตอนนี้ก็เดี๋ยว นักสำรวจแร่น่าจะไปช่วย คนขายของเล่นนะครับแต่เราก็หน้าที่เหมือนเดิมนะครับอย่าไปมุงกัน3คนต้องปั่นไฟนะทุกคนเป็น survival อ่ะเคยเจอคนแบบไม่ปั่นไฟมันอยู่ด้วยกัน3คน4คนเนี่ยมันไม่ปั่นนี่มอบเลือด โอเคเขารับเลยนะทุกคน ก็ใช้คำว่ามอบเลือดนะ ตัวนี้มันก็เหมือนนายอีตรงที่มันแบบโดนตีก็แบบกว่าจะล้มอะไรอย่างเงี้ยเนาะก็ถึกทนดีชอบ ไอเลิฟก็คือซื้อมาตามกระแสใช่ไหมตอนนั้นก็เห็นว่าอุ้ยมันมาเป็นแฟนกันเป็นคู่กันก็ซื้อมาไว้ก่อน แต่เล่นไม่เป็นหรอกว่า skill มันทำอะไรได้บ้างนะครับ ก็มอบเลือดให้เพื่อนระยะไกลทันทีเลย จะได้ไม่ต้องเสียเวลาฮิวเนาะ อุ้ยจิตรกรโดนแล้วทุกคน เดี๋ยวเราจะมอบให้กันนะแต่ว่าเขาน่าจะโดนไล่อยู่นะ เอ้ยเขารับนะทุกคนทันไหมทันไหมไม่ทันนะดูจากทรงแล้ว โอเค ปั่นไฟต่อไปครับหน้าที่เรามีแค่นี้นะ <laughs> โอเคนะครับตอนนี้ไฟก็เหลือ2เครื่องแล้วเนาะแล้วเราก็กำลังปั่นอีก1เครื่องตอนนี้ก็น่าจะแบบ ทางเซอร์น่าจะชนะมากกว่านะครับเพราะตอนนี้ฮันก็ยังไม่ได้จับใครแบบตายสักทีโอเคเครื่องเหลือ1แล้วนะครับทุกคน เราน่าจะเป็นเครื่องจุดนะครับก็รอดแหละนะครับตานี้รอดแน่ๆรอดแน่นอนแบบ 100% นะครับทุกคน ก็ตัวใหม่มาทุกคนก็ต้องจัดนะทุกคน มันเจ๋งมากแต่ว่าเข้าใจไหมว่าเหมือนตอนนักเขียนนิยายใช่ไหมมันแบบมันกำลังมาเป็นเทรนอย่างเงี้ยแล้วเขาแบบเล่นกันเป็นนักเขียนนักเขียนนักเขียนมันก็แบบ ไม่โหดมันต้องเล่นแค่ตัวเดียวต่อ ตอนหนึ่งตาอะไรอย่างเงี้ยต้องเล่นตัวเดียวพอนะครับไม่ต้องเอามาเยอะแยะนะทุกคน อุ้ยปั่นไฟเพลินปั่นไฟเพลินเกือบจุดแล้ว เกือบฆ่าเพื่อนเกือบฆ่าเพื่อนแล้วโอ้โห โอเค ตอนนี้เราก็แบบจ้องครับ จ้องที่ชื่อ พวกนางว่าแบบจะล้มเมื่อไหร่ โอเค ส่งไปก่อน เขารับด้วยนะ โอเค จิตรกร บาบหาย เรียบร้อยครับ อุ้ย เราเจ็บ อ๋อ คือถ้าเราให้ไปแล้ว แล้วถ้าให้อีกรอบเราก็จะเจ็บใช่ไหม อ้าว จิตรกรโดนอีกแล้ว เอาเลือดฉันคืนมา <laughs> โอเคครับ ระหว่างนี้ก็รอเขาล้มเนาะ รอจ้องแบบการจุดเครื่องของผมคือผมต้องจ้องชื่อเว้ย จ้องชื่อแบบล้มปุ๊บกดเลยจ้า อะไรอย่างงี้ เฮ้ย สวยอยู่นะ ช้าประมาณ 0.1 0.2 ประมาณนี้ 0.1 อ้าว คนขายของเล่น เขาน่าจะตายนะครับทุกคน เพราะว่าฮันตาแดงด้วยแหละ กูต้องรีบเปิดประตูเนี่ย เดี๋ยวฮันมา เดี๋ยวฮันมันมา ไม่ใช่อะไร เฮ้ย จิตรกรมาแล้วทุกคน นี่มากับ เห็นไหมทุกคนที่เป็นตุ๊กตาน่ะ ก็คือนางนั่นเองมันสิงอยู่ทุกคน มันสิงอยู่จ้า โอเค ประตูเปิดแล้ว มันวาร์ปมาทุกคนเมื่อกี้เห็นอยู่ เอ้ย โอ้ อุ้ย ติดผี แต่ว่าออกได้นะทุกคน ก็โอเค เก๋นะ อ้าว จิตรกรเขามาไม่ทันทุกคน เขาวิ่งออกไปก่อนอ่ะ เฮ้ย คนขายของเล่นรอดทุกคน โอเค เฮ้ย โอ้ย ไม่โดนนะ ทุกคนไม่เป็นไรครับ ถ้าเขาล้มเนี่ย เด็กน้อยเนี่ย สาวน้อยเนี่ยก็จะไปสิงคนอื่นแทนเนาะ ไม่เป็นไร ไม่ต้องกังวล มีตั้ง2คน แล้วอีก2คนนั้นน่าจะอยู่ตรงประตูแล้วแหละ อ้าว ไม่มีเปิดประตูอีกแล้วอ่ะ ผมว่าเมื่อกี้น่าจะทันอยู่นะ หรือว่าเขาอยากจูกอะ ก็คือไม่ว่าแบบฮันจะตาแดงหรืออะไรอย่างเงี้ย แล้ว2คนนั้นอยู่ประตูก็คือเป็นไปได้ที่เซอร์จะชนะมากกว่าอยู่ดีนะครับ เพราะว่าสามารถพาเจ้าเด็กน้อยออกได้นะ เขาเรียกว่าเจ้าเด็กน้อยทุกคนมันชิน นี่เขากำลังแอบแล้วเขาก็มารวมพลกัน นี่ทุกคนดู skin เขา คือเหมาะกับ map นี้นะ เหมาะมาก เหมาะกับ map นี้จริงๆ map ป่าวงกต เอ้ย มันเป็นกรงด้วยนะทุกคน เดี๋ยวต้องไปดู map นี้ทีว่ามีอะไรบ้างใน map นี้เนาะ แต่ว่าเขายังไม่ได้เพิ่มมาใน map โหมดสร้างห้องไง แล้วก็เลยไม่สามารถที่จะไปสำรวจอะไรได้เนาะ เพราะว่าเราเริ่มเกมเนี่ยเราก็ต้องควรทำหน้าที่เนาะ ไม่คงไม่ไปสำรวจอยู่หรอกจริงไหม เนาะ เขายังไม่ไปนะทุกคน เพราะว่าฮันยังยืนตรงประตูอยู่เลยนะ ถ้าเขาไปประตูนู้นแบบ สมมติถ้าฮันวับมาก็คงไอ้นี่อีกแหละ คนนี้เขาจะออกแล้วเหรอ โอเคเขาออกไปแล้วนะครับทุกคน ตอนนี้ฮันน่าจะหายตาแดงแล้วมั้งเนี่ยที่เขาลงมา หายตาแดงแล้วทุกคน รอดแล้วนะทุกคน เก๋ไก่มาก เรียบร้อยครับทุกคนรอดหมดเลย เจ้าเด็กน้อยก็ออก โอเคครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ สำหรับคนที่มาใหม่ก็อย่าลืมกด Subscribe นะครับผม ถ้าใครมีอะไรสงสัยเนี่ยก็พิมพ์คอมเมนต์มาได้เลยนะครับ ก็ถ้าใครอยากเล่นกับผมเนี่ย เดี๋ยวผมให้ชื่อในเกมไว้นะครับ สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายครับผม บ๊ายบาย